สวัสดีครับ ผมชื่อปั้นนะครับ มาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราชครับ โดยผมได้มีโอกาสมาศึกษาดูงานที่ IF มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ สำหรับประสบการณ์ เจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมไม่คาดคิดเลยนะครับ ว่าจะได้รับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยผมคิดว่าการมาศึกษาดูงานที่เนี่ยจะทำให้ผมได้รับความรู้เดิมๆที่เราเคยเรียนในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ แต่กลับกันเนี่ยเมื่อผมมาที่นี่เนี่ยผมได้รับความรู้ใหม่ๆ มากมายที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น general relativity special relativity หรือจะเป็น Lagrangian นะครับ โดยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยที่จะศึกษาหรือว่าเคยได้ยินมาก่อนเลยนะครับ ได้พอมาที่นี่เนี่ยก็ทำให้ผมได้รับความรู้มากมายนะครับ โดยเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้ความรู้พื้นฐานพอสมควรเลยนะครับ โดยอาจารย์ที่นี่เนี่ยก็ได้อธิบายในทฤษฎีเหล่านี้เพื่อให้พวกเรามีความเข้าใจที่ง่ายดายนะครับ โดยอาจารย์เนี่ยจะไม่ค่อยเจาะลึกอ่า specific เกี่ยวกับเนื้อหาเหล่านี้ เพราะกลัวว่าพวกเราจะไม่เข้าใจนะครับคำอธิบายของอาจารย์เนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยฟิสิกส์ในระดับอุดมศึกษาเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ต่อไปจะพูดถึงพี่ๆทุกคนนะครับ ซึ่งพี่ๆที่ IF เนี่ยใจดีมากๆเลยนะใจดีแบบใจดีสุดๆเลย พี่ๆดูแลพวกผมดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำที่ดี ทุกคนเนี่ย friendly และเป็นกันเองมากๆนะครับ พี่ๆทุกคนเนี่ยดูแลผมเหมือนกับเป็นคนที่แบบรู้จักกันมาตั้งแต่แรกแล้วเลยนะครับ ซึ่งผมประทับใจมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ดูแลพวกเราอย่างดีนะครับ ต่อมาผมจะพูดถึงการดูแลของอาจารย์ที่นี่นะครับ ซึ่งอาจารย์ที่นี่เนี่ยเขาเป็นอาจารย์มหาลัยนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับอาจารย์ในโรงเรียนระดับหนึ่งเลยครับ โดยอาจารย์ที่เนี่ยจะค่อนข้างที่จะเป็นกันเองในเชิงพูดคุยนะครับ อาจารย์ทุกคนเนี่ยแล้วก็พี่ๆทุกคนเนี่ยจะพูดแบบเหมือนเรารู้จักกันมาก่อนแบบค่อนข้างสนิทกันมากๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้น้องๆคนไหนที่สนใจใน theoretical physics หรือต้องการที่จะศึกษาต่อทางด้านนี้ พี่ก็ขอแนะนำให้น้องมาศึกษาที่นี่ต่อเพื่อจะเป็นแนวทางในการศึกษาต่อในอนาคตครับผมขอบคุณครับ